ชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุณโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรตโกอัทธารสมหาเทวาสิทธิปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาพชัยรา ตุเตชยธรรมโมจะสัง
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขอบูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์บูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึงพุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุก พุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกพุทธปลุกภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึงพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่างให้แก่ลูกในวันนี้ลูกหลาน ก็มีคนถูกหวยอยู่นะ นิดหนึ่งตัวละห้าบาทสิบบาท ขอเจ้าปู่เจ้าย่าพระทรงเปิดพระทรงพาวันนี้ลูกหลานนำผลไม้รากไม้เหล้าไหไก่น้อยเหล้าไหไก่โตมาถวาย ขอคุณภูมิที่ภูมิทางไม่ว่าจะเป็นคุณพูดผีปีศาจสุรกายณสถานที่แห่งนี้ เชิญเด้อมากินให้อิ่มให้เต็มให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับกุมารจันแดงนะครับผมได้ทำพิธีขออยู่ที่จอมปลวกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจอมปลวกที่พูดว่ามีขอปู่ฤาษีนะครับ
ครับ กุมารจันแดงนะครับทำพิธีนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับ
สาธุสาธุเหมือนมากนะครับคุณผู้ชม เหมือนปู่ฤาษีนะครับ เหมือนปู่ฤาษีนะครับ บางครั้งก็ดูเหมือน พระนะครับ เดี๋ยวลูกหลานขออนุญาตลงไป
ไปจ้างรถเก๋งมาถูให้หน่อยที่
ปกติ ไปดูว่าจะได้ตัวเลขตัวไหน
สองตัวตัวละห้าสิบจะคล้องทำไม
แดงจะทำพิธีอะไรต่อไปนะครับ โอ้ ต้องขออภัยเด้อเพราะว่ามันต้องถือขากล้องนะครับ พื้นพื้นพื้นก็ไม่ได้เลือดนะครับ
เดือนหน้าจะออกสามเถือ วันที่หนึ่งวันที่สี่หกวันที่สามสิบ ออกสามเทีย
ใครจะรวยนะ
ที่เสียงสองเหมือนจ้า
ผีเจ้าเหรอ
ไปบุญ
งั้นก็ให้ผีเจ้าไปบน
พี่แก้ว
แก้ตัวได้ไหมคะ พระกุมารแก้ตัวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ราคา
เก่งเมื่อวานมันอึงลึงมัน
ออกมาบนเลยค่ะ
กราบเบียนค่ะ
เพื่อเราออกไปบุญไป
อีปุ้ยอีปุ้ยบนบนหน้าไปบนเนาะ
เออตังไปบุญนะ
จะให้เขาบนยังไงเขาบนบอกว่ากองยาวก็ได้กองยาวแต่เขาไม่ถูกสักบาทให้ทำยังไง
นั่นแหละ บนบอกกองยาวบอกซื้อจากบาท
บ่บ่สื่อพ่อบาท อ้าวแม่ม่านกับจางไป
มามาแม่มาลูกไป
มีแม่มัน
ไม่มา
ค่ะ
อุ้ย
มันเอา เอ่อแม่มันเนาะคือคนท้องนะครับ
ให้ออกตัวนี้ได
เอาธูป เอาธูปไปปักเนาะไปปักหม่องไหนเนาะครับไปตามไปดูเนาะครับเนาะ
โอ้ยสาวงามของผมไปแล้ว
เอานี่ ให้ออกตัวนี้
ปรึกษาก่อนเด้อบนหยัง
ถึกหลายๆเอามาลำซิ่ง บ่มีล่างออกผู้เดียว
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้มาบนนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการบนเด้อท่านผู้ชมนะครับ
เป็นการอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าที่นี่ก็คือ เอสเห็นก็แปลกจริงๆนะครับก็คือ ซึ่ง จอมปลวกหรือพญาจอมปลวกสูงมากนะครับสูงจริงๆนะครับยองเอสต้องยอมรับว่า ดูอ่ะคุณผู้ชมนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ ซึ่งมีอะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับแปลกๆเยอะนะครับ สิ่งที่แปลกๆเอสก็พยายามตามให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะแล้ว ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ถ่ายทำมาก็คือ เกิดขึ้นแล้วเราก็มาถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชมนะครับในส่วนตัวเลขนั้น จะแล้วแต่นะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอสก็คือเป็นแค่นำเสนอนะครับ เป็นแค่นำเสนอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเอสก็ไม่ได้ว่าจะให้ ทุกท่านจะต้องงมงายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับแต่ว่าเป็นการดูแล้วใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญานะครับจงเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อแล้วก็ จงวิจารณญาณในการรับชมทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อเป็นความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ส่วนตัวเลขอย่างที่เห็นนะครับ
รักบี้ซื้อไว้โลด
ไหนหันมานี่สิคนสวย
น้องๆหันมาทางนี้หน่อย
แห่งสิทธิยันตาพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกลูกขออนุญาตมามะมามาปิติ เป็นแสงเงินแสงทองอัคระมนตาและคาถาจงลงมาประสิทธิณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศมามะมามาจิตตกังวิญญาณังอัคระสิทธิ
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ
สองสาม
สี่สองสามป่ะ
เปิดเลยค่ะ
นะครับผม
ครับนะ
สองเลขสี่เลขสาม
สี่สองสามคุณผู้ชมนะครับได้แล้วนะครับ
ตัวใดครับ
นี่แหละครับสี่สองสาม
สี่สองสามบ่
สี่สองสาม
ชัดมากครับ
สี่สองสาม
ดูด้านจะเป็นสี่สองสาม
สี่สองสามว่า
สองกับห้ามันตัวเดียวกันนะ
สองกับห้าตัวเดียวกันเนาะสี่สองห้าสี่สองสาม
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามแคปหน้าจอนะครับ
สี่สาม
แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ
แคปหน้าจอไปวิเคราะห์เองนะครับผม
สี่สองห้าสี่สองสามต้องดูจากด้านนู้นก็ได้นะ
เลขสองเลขสามเลขสี่ สองสามสี่
เลขสี่นี่ชัดชัดมาก
เลขสี่เลขสามชัดมากเลขสองชัดมาก
หน้าจอไว้ด้วยค่ะ
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวไปดู
ไปเลยครับไปดูด้านล่างก็ได้ครับ
เนี่ยก็คนที่มาขอโชควันนี้ได้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับ
ครับแล้วคุณผู้ชมครับสี่ สองสามนะครับก็ดูดูด้วยกันนะครับ ต้องดูด้านหลายด้านนะครับเผื่อเลข อาจจะดูยากนิดนึงเนาะ
ยัมโพธิมันเต
ลูกขอบูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึง
สัจปาปิมา
พระสงฆ์เปิดพระสงฆ์ทาพระสงฆ์เป็นแสงสว่างให้
โคสยัมโพธิมัน เตปโมติตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยเปพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยเปพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโนจันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทเวโปกะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต
มาเกิดมากุมารแน่
จะสุยิทังพระมจาริสุป
กุมารเฉียบน้ำ กุมารเหยียบน้ำ
ทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
จะลักเกณฑ์มาเกณฑ์ออกเลย
กินัง ป ทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
เอาพวงมาลัยมาส่ง
กินา ปทากินา
เอาพวงมาลัยมาเลยคู่หนึ่ง
นิกัตตวานาบันตาเต
โอ้ย
ปทากิเนเตอัตลัทธาสุขิตาวิ
วางนี่เนาะ
วางว่างอยู่ตรงนี้
รุณาพุทธสาสเนอโรคาสุขิตาโห
ฮะ